นี่เฟิร์ส เดี๋ยวเอาให้เฟิร์สดูนะครับ เขาถามว่าสายมหานครมีไหมนะครับ สีเหมือนไหม เคยเอาลงแล้วล่ะนะครับ ตอนเด็ก ยังไม่สู้ไก่นะครับ แต่ว่าเมื่อวานเตะแล้วนะครับ สู้ไก่แล้ว มีคู่มันอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างใน สีสวยมากนะครับ สีขนสวย สวยกว่าตัวนี้อีกนะครับ ก็เป็นมหานครของครูเจมส์นะครับ พ่อเขาเสียแล้วนะครับ มหานครแม่แสนเก่งนะครับ ของครูเจมส์เชียงรายนะครับ อันนี้สายมหานครนะครับ แม่เขายังอยู่อยู่นะครับ แม่ยังอยู่ ซื้อมาคู่หนึ่งนะครับ ตอนเท่ากำปั้นนะครับ จองลูกไว้ ตั้งแต่เขาซื้อมาก็เป็นไข่นะครับ แม่เขาครับ กำลังสู้ไก่นะครับ สองสีครับ แต่เป็นไก่สั้นๆ นิดนึงนะครับ สายมหานครเรา ตัวเมียมีแค่ตัวเดียวเด้อเฟิร์ส ก็ยังเล็กอยู่นะครับ นอกจากแม่มันแล้วก็ เราเหลือไว้ตัวเดียวเองนะครับ จริงๆ มันมีเยอะอยู่ก็ได้ มันให้ลูกน้อยนะครับ ถ้าตัวไหนได้ลูกมามันตัวเล็กก็ ส่วนใหญ่เขาจะจัดการนะครับ ชั่งกิโลนะครับ ก็เลยไม่มีลูกนะครับ ตัวเมียนะครับ นี่เด้อเฟิร์สเด้อ มหานครนะครับ